ผมคิดว่าซื้อที่ดินได้ราคาถูก คือโชคดี แต่คืนแรกที่เสียงเด็กหัวเราะในความมืด กระซิบว่าขุดตรงนี้ ผมรู้ทันทีว่าบางอย่างรอผมอยู่ใต้ดิน ตุ๊กตาดินเผาหันหน้ามาหาผมเอง เสียงฝีเท้าเดินวนรอบเต็นท์ทุกคืน และเมื่อผมเปิดกล่องเหล็กนั่น ผมถึงรู้ว่ามีแม่คนหนึ่งที่ยังรอให้ใครสักคนฟังลูกเธออยู่ เครื่องหมายอัศเจรีย์สีดำตัวหนา นี่ไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่มันคือเสียงของความรักที่ไม่เคยถูกยอมรับเครื่องหมายอัศเจรีย์สีดำตัวหนา เขาเพิ่งซื้อที่ดินแปลงหนึ่ง นอกตัวเมือง เชียงราย ราคาถูกจนน่าแปลก แต่เจ้าของเดิมไม่พูดอะไรมาก แค่บอกว่า อยู่ให้เป็นแล้วทุกอย่างจะเงียบไปเอง ที่ดินเงียบสงบ ล้อมด้วยต้นไม้เก่า มีลำธารเล็กๆ ไหลผ่านด้านหลัง เขาวางแผนจะสร้างบ้านพักตากอากาศสำหรับการเกษียณในฝัน วันแรกที่เขาขึ้นไปสำรวจ เขาเจอศาลเก่าๆ ตั้งอยู่ใต้ต้นโพธิ์ ภายในศาลมีเพียงตุ๊กตาดินเผา วางเรียงราย ทุกตัวหันหน้าเข้าหากัน ไม่มีสักตัวมองออกมาข้างนอก เขาถามคนขับรถแบ็คโฮว่าจะรื้อออกได้ไหม คนงานหันมามองเงียบๆ แล้วพูดว่า ผมขอไม่ยุ่งครับ ถ้าพี่จะย้ายก็ย้ายเองเถอะ คืนแรกที่เขานอนในเต็นท์ เสียงบางอย่างดังขึ้นตอนตี 3 กรึบ กรึบ เหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวใต้ดิน เขาเปิดไฟฉาย แต่ไม่เจออะไร พอเช้า บริเวณที่ตั้งเต็นท์มีรอยวงกลมคล้ายฝาโอ่ง เป็นดินแฉะๆ ล้อมรอบ เขาคิดว่าเป็นรอยสัตว์ แต่ไม่รู้ว่าสัตว์แบบไหนจะขุดดินเป็นวงกลมแล้วปิดไว้เรียบร้อย วันที่สอง เขาเริ่มได้กลิ่นเหม็นจางๆ เหมือนของเน่าเก่า เขาเดินตามกลิ่นไป จนเจอกองหินเรียงกันคล้ายหลุมศพ ไม่มีป้ายไม่มีอะไรบอก เพียงเศษผ้าขาวมอซอผูกกับกิ่งไม้เล็ก ฮ่าฮ่า คืนนั้น เสียงจากใต้ดินกลับมาอีกครั้ง กรึบ กรึบ ขูด ตามมาด้วยเสียงเด็กหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า ดูดูเล่นด้วยสิ เขาสะดุ้ง รีบวิ่งออกจากเต็นท์ แต่ล้มลงกับพื้นแข็งใต้ต้นโพธิ์ พอมองขึ้น เขาเห็นตุ๊กตาดินเผาในศาลตัวหนึ่งหายไป สิ่งที่ฝังอยู่ใต้ดินไม่ใช่แค่ดิน รุ่งเช้า เขาตื่นมาพร้อมอาการเวียนหัว กลิ่นดินเปียกยังคงลอยอวนติดจมูกไม่หาย ตุ๊กตาดินเผาตัวที่หายไป กลับมาอยู่ในศาลเหมือนเดิม แต่มีสิ่งหนึ่งเปลี่ยนไป มันหันหน้ามาทางเขา เขายืนมอง รู้สึกเหมือนมันกำลังจ้องกลับ แม้ไม่มีดวงตา แต่แวววาวของดินเผาทำให้เขาขนลุกตลอดแนวหลัง เขาตัดสินใจจะย้ายศาลออก จ้างคนงานจากต่างจังหวัดมาอีกชุด แต่แปลก ไม่ว่าใครมาถึง จะมีเหตุให้ต้องกลับ คนหนึ่งแม่ป่วยกระทันหัน อีกคนรถเสีย บางคนแค่ขับมาถึงปากซอย ก็โทรยกเลิกทันที รู้สึกไม่ดีเมื่อมีคนกระซิบข้างหูตลอดทาง ในที่สุด เขาลงมือย้ายศาลด้วยตัวเอง ใช้รถกระบะขนตุ๊กตาดินเผาและเสาศาลไปทิ้งไว้ท้ายลำธาร จากนั้นเขาเผาทำความสะอาดพื้นที่ ตัดต้นโพทิ้ง และเตรียมเทปูนหล่อฐานราก คืนนั้น ฝนตกหนักกว่าทุกคืน สายฟ้าแลบสว่างไปทั่วฟ้า เขาอยู่ในเต็นท์แต่รู้สึกได้ว่ามีคนอยู่ข้างนอก เสียงฝีเท้าเดินวนรอบเต็นท์แกรก แกรก แกรก แล้วเสียงร้องเบาๆดังขึ้น หนูอยู่ตรงนี้ได้ยินไหม อย่าทิ้งหนูไว้ มันมืดมาก เขาไม่กล้าขยับ แต่เสียงนั้นใกล้ขึ้นเรื่อยฮ่าฮ่าจนเหมือนอยู่ข้างหู ช่วยขุดหนูขึ้นที ทันใดนั้น พื้นใต้เต็นท์ยุบตัวลง เขาตกลงไปในโพรงดินแฉะ ในเงามืด เขาสัมผัสได้ถึงกล่องเหล็ก ฝังอยู่ลึกใต้ผืนดิน และมือเล็ก ฮ่าฮ่าที่แตะหลังมือเขาเบา ฮ่าฮ่าเขากรีดร้อง ปีนขึ้นจากหลุม วิ่งฝ่าฝนออกมา ทั้งเนื้อตัวเปรอะเปื้อนโคลน รุ่งเช้าเขากลับมาดูหลุม พบว่าดินกลับเรียบสนิท ไม่มีร่องรอยหล่นหรือขุดเจาะ แต่บนพื้น มีตุ๊กตาดินเผาตัวเดิมวางอยู่กลางหลุม พร้อมจดหมายเก่าแผ่นหนึ่ง เขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า ถ้าคุณเจอกล่องนั้น อย่าเปิด มันไม่ใช่ของคุณ แม่ของแวว หลังจากพิธีที่วัด เขากลับมาใช้ชีวิตปกติบนที่ดินนั้น ทุกอย่างดูเงียบลง อากาศเบาขึ้น ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงเด็ก ไม่มีดอกมะลิวางอยู่บนหมอนอีกต่อไป แต่ในใจเขากลับวุ่นวายมากขึ้น เขารู้ว่ามันยังมีคำถามที่ต้องตอบ ใครคือแม่ของแวว และเธออยู่ไหนตลอดเวลาที่ผ่านมา ทำไมถึงไม่เคยมีใครตามหาลูกของเธอ เขากลับไปหมู่บ้าน ถามคนเฒ่าคนแก่ ส่วนใหญ่เงียบ หรือไม่ก็เบี่ยงเรื่องไปทันที แต่คุณยายคนหนึ่ง นั่งอยู่ริมถนนหน้าเรือนไม้เก่า กระซิบว่า แววหน้าแม่เขาเคยทำงานเป็นแม่บ้านในบ้านเจ้านายใหญ่หลังบนเขา เด็กแววซนแต่ฉลาด วันนั้นเกิดเรื่องใหญ่ มีเลือดมีเสียงร้องไห้ และวันรุ่งขึ้นแม่เด็กก็หายไปจากหมู่บ้านเลย เขารีบขึ้นไปที่บ้านหลังนั้น ที่ถูกปล่อยร้างมากว่า 30 ปี บ้านไม้ใหญ่หลังคาสูง ต้นไม้ขึ้นรกรุงรังรอบบ้าน แต่ยังคงโครงสร้างเดิม ในห้องใต้ถุน เขาเจอกล่องไม้เก่า ข้างในมีรูปถ่ายขาวดำ แม่สาวคนหนึ่ง เด็กหญิงวัย 6 ขวบไว้แน่น หลังรูปเขียนว่า แววและแม่ 2519 ในลิ้นชักเล็ก ฮ่าฮ่าเขาเจอสมุดบันทึกเก่า ฮ่าฮ่าเขียนด้วยลายมือผู้หญิง เป็นภาษาไทยแบบเก่า หนึ่งในหน้าสุดท้ายเขียนไว้ว่า ฉันอยากตะโกน แต่กลัวลูกจะเป็นอะไร พวกเขาบอกให้เงียบให้ฝังไว้ แม้แต่หลุมฉันก็ต้องขุดเอง ฉันทำไปด้วยมือของฉัน แต่หัวใจฉันตายตั้งแต่วันนั้น ลูกแม่แวว ขอให้วันหนึ่งลูกจะได้กลับมาสู่แสง เขานั่งเงียบอยู่นาน แล้วร้องไห้ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรับรู้ว่าความเงียบของแม่คนหนึ่ง คือการถูกบังคับไม่ให้ปกป้องลูก เขตจัดพิธีครั้งสุดท้าย จุดเทียนให้แม่ของแวว ทั้งที่ไม่รู้ว่าเธอยังอยู่หรือไม่ แต่คืนนั้น ขณะกำลังจะดับเทียน เสียงลมพัดมาเบา ฮ่าฮ่าตามมาด้วยเสียงผู้หญิงกระซิบแผ่วๆข้างหูเขา ขอบคุณที่ฟัง หลุมสุดท้ายไม่มีใครต้องหลบซ่อนอีกต่อไป รุ่งเช้าเขาตื่นมาโดยไม่มีเสียงใดๆรบกวนอีก ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงหัวเราะเด็ก ไม่มีกลิ่นดินชื้น ไม่มีดอกมะลิ ทุกอย่างเงียบ แต่ไม่ใช่ความเงียบที่น่ากลัว มันเป็นความเงียบที่ปลดปล่อย เขาเดินไปที่ใต้ต้นโพเดิม ที่ตอนนี้กลายเป็นเพียงดินเรียบ แสงแดดลอดผ่านใบไม้บาง ฮ่าฮ่าลมพัดเอื่อยๆพาเอากลิ่นไม้แห้งแตะปลายจมูก เขานั่งลง หลับตา เหมือนกำลังฟังเสียงลมหายใจสุดท้ายของอดีต เขาไม่ได้กลับบ้านทันที แต่เลือกจะอยู่ที่นั่นต่ออีก1 เดือน สร้างม้านั่งไม้ไว้ตรงจุดที่เจอกล่องเหล็ก และปลูกต้นมะลิไว้ข้าง ฮ่าฮ่าพร้อมป้ายเล็กๆเขียนว่า แด่น้องแววและแม่ผู้ไม่เคยหยุดรัก ที่นี่คือบ้านของเสียงที่โลกเคยไม่ฟัง วันสุดท้ายก่อนเขาจะเดินทางกลับ มีเด็กหญิงคนหนึ่งจากหมู่บ้านข้าง ฮ่าฮ่าเดินผ่านมา เธอหยุดยืนมองม้านั่งนั้นนาน แล้วพูดขึ้นเบาๆว่า หนูฝันถึงพี่คนนี้มาหลายคืนแล้วค่ะ พี่บอกว่าไม่ต้องกลัว เขาได้กลับบ้านแล้ว เขายิ้ม รู้ในใจว่า เรื่องราวทั้งหมด ไม่ได้จบเพราะเขาเชื่อในผี แต่มันจบเพราะเขาเลือกจะฟังเสียงของผู้ถูกลืม และบางครั้ง สิ่งที่เราคิดว่าหลอน มันอาจเป็นเพียง เสียงของความรักที่ยังไม่ไปไหน จบบริบูรณ์ Candle.